ดีครับจับจุดเทรดวันนี้วันอังคารวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ เรามาดูทองต่อจากเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ภาพรวมก่อนเมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ไว้ว่า คืออิง week ใช่ปะอิง week ถ้าราคาลงมาน่าจะมาครึ่งหนึ่ง มาครึ่งหนึ่งแล้วก็ผมเมื่อวานนี้ผมบอกว่าเวลาเทรดปั๊บเนี่ยให้คุณดูราคาโต้ตอบตรงนี้ เนี่ยผมบอกว่าราคาเมื่อวานนี้ที่ผมวิเคราะห์ไว้ราคาจากตรงนี้ ตัวนี้คือจุด order block ตัวนี้คือ fair value gap ตัวนี้ breaker block ดังนั้นเราดูว่าถ้าราคาจะไปต่อวันนี้เลยเนี่ยเราต้องดูราคาโต้ตอบตัวนี้ยังไงป่ะ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นราคาลงมาราคาเห็นป่ะราคา reject ตัวนี้ take liquidity ตรงนี้แล้วก็ไปนั้นปิดล่างตัวนี้นี่คือโอกาสแต่ว่าเทรดใช้ประโยชน์จาก sell side liquidity ตรงนี้นะครับนี่คือหลักการแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผม <coughs> วิเคราะห์ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ order book ที่เป็นตัวอย่างว่าเราเทรดทองไงด้วย order book แล้วลงมาตรงนี้ ตรงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ถ้าเป็นอีกวิดีโอหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ตึกที่ผมอัดไปนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงลงมาตรงนี้แล้วก็มา take liquidity แล้วก็เทรดตรงนี้แล้วก็กลับมา <coughs> อันดับแรกเราต้องเข้าใจว่า range แค่นี้ป่ะ range แค่สมมติว่า range แค่นี้จากแค่นี้ เห็นป่ะนี่คือ300 300 pip หรือ 8,000 8,000 3,800 point เพียงพอที่จะทำกำไรนะครับและ2 structure มันชัดเจนช่วงที่มันวิ่งลงมาไปช่วงที่มันวิ่งลงมาเนี่ยตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้ ตัวนี้เปิดโอกาสให้คุณเทรดแล้วก็ตรงนี้ต้องเปิดโอกาสเทรดแล้วตัวนี้กลับมาตัวนี้เปิดโอกาสให้คุณเทรด ตัวนี้กลับมาตัวนี้หลังจากตัวนี้ไปเปิดโอกาสคุณเทรดตัวนี้เปิดโอกาสให้คุณเทรด วันนี้เรามาวิเคราะห์ต่อภาพรวมอย่าลืมอันดับแรกเราอ่าน POI แล้ว2เราอ่านการเปลี่ยนแปลงของ price action ที่บอกว่าอะไรเกิดขึ้นเราเทรดให้สัมพันธ์กับตัวนั้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแม้ว่าราคาจะขึ้นเงี้ยแม้ว่าราคาจะขึ้นเงี้ยราคาจะขึ้นเงี้ย ไม่จำเป็นต้องขึ้นทันทีบางทีเขา sideway อย่างเงี้ยเขาล่าปั่น liquidity ปั่นอย่างเงี้ย แล้วก็ sideway อย่างเงี้ย แล้วก็ไปต่องั้นนี่คือหลักการนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าขาใหญ่เขาเทรดเขาไม่จำเป็นต้อง ดันราคาทันทีเขาสะสมก่อนใช่ป่ะเพราะเขาสะสมก่อนปั๊บเขาค่อยดันคือสะสมนี่คือเป็นวิธีการเข้าตลาด กระจายออเดอร์เข้าตลาดเข้าตลาดนั่นคือหลักการนะครับ ดังนั้นเวลาเราเทรดปั๊บเราพยายามเทรดดูการเปลี่ยนแปลงของ Price Action ที่ support concept เราว่าอย่างผมจะ buy ต้องมี Price Action support ที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงและการยืนยันระหว่าง time frame ใหญ่กับ time frame เล็กแต่เราเข้านะครับ ถ้าเรื่อง order book ปัจจุบันคุณอย่าง order book ปัจจุบันล่าสุดของวันนี้ของวันอังคาร ที่ 6 <coughs> คุณเห็นว่าถ้าคุณดูอย่างทองคุณว่าอย่างเนี้ยคุณเห็นไหมอย่างเนี้ยทอง คือสัดส่วนเราดูสัดส่วนคนอยู่ในตลาดก่อนตอนเนี้ยคุณเห็นว่าตอนนี้สัดส่วนของคนอยู่ในตลาดทองยังถือว่าเยอะอยู่ เนี่ยตรงนี้ sell ใช่ป่ะ sell ตรงนี้ sell ก็ถือว่าเยอะอยู่ Sell เยอะกว่า buy buy ฝั่งนี้คือกำไรฝั่งนี้คือติดลบใช่ป่ะ เราดูอย่าง stop order เราดูอย่าง stop order stop order ตอนนี้ยังไม่เยอะเหมือนเมื่อวานตอนที่วิดีโอที่ผมวิเคราะห์ดึกๆอย่างเช่นตัวนี้ประมาณ8ชั่วโมงที่แล้วหรือ10ชั่วโมง ที่ผมวิเคราะห์วิดีโอก่อนเนี่ย ที่ผมวิเคราะห์ไว้ต้องไปดูวิดีโอก่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าเยอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย คุณต้องการเห็น cluster ที่มันเยอะอย่างเงี้ยคุณเห็นว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยไอ้ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็นแต่ เราเห็นใช่ป่ะ ดังนั้นเวลาเราเทรดตอนนี้เราต้องรอระวังก่อนเราดู ระวังเราดูภาพรวมประกอบเราดู day ประกอบสมมุติว่าเราดู day ประกอบ เราเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคาที่เก็บนี้กลับมา sweep ตรงนี้ปิดบน คุณเห็นว่าถ้าราคาจะขึ้นไปถ้าราคาจะขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่241 241คุณเห็นไหม241อยู่ตอนนี้ราคามาแล้ว241ตอนนี้ระดับคนเดือดร้อนอยู่ตรงนี้ดังนั้นเวลาเทรดตอนนี้ เราต้องอ่าน structure ประกอบขึ้นไว้หนึ่ง อย่างตัวนี้ ราคาจะดันขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้คือเบเกอร์ เนี่ยตัวนี้เบเกอร์เห็นปะตัวนี้ คุณเห็นว่าเนี่ยตัวนี้คือ high low high high แล้วก็ low ดังนั้นผมว่ามองว่าราคาน่าจะ react ตรงนี้ พอราคา react ตรงนี้ป่ะ พอราคา react ตรงนี้เขาอาจจะใช้ประโยชน์จากคนนี้ เขาอาจจะใช้ประโยชน์จากคนนี้ อาจจะดันราคาลงมาก่อนแถวนี้ ดังนั้นจุดที่ผมมองช่วงเช้าเนี่ย จุดที่ผมมองช่วงเช้ามี2จุดคือ1ตรงนี้2ตรงนี้ ผมก็จะดูราคาเรียกสมมติว่า ราคา จะ ขึ้นมาเงี้ยขึ้นมาเงี้ยผมเป็นราคาเรียกตรงนี้ เช่นเกิด SMR ตรงนี้มันอาจจะเปิดโอกาสผม sell ลงมาเนี่ยหรือ2ถ้า sell ลงมาก่อน แล้วก็เปิด ไพ่ที่บอกว่าอาจจะดันขึ้นไปผมก็จะเทรดตรงนี้ แล้วก็เวลาจะเทรดปั๊บผมก็จะเปิด order book ช่วงเวลานั้นเวลามาถึงเนี่ยผมจะดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เกิดขึ้นมีการตัวนี้เกิดขึ้นแล้วก็2ตัวนี้เป็นยังไงสัมพันธ์กันคุณจะเห็นว่าตอนนี้2ตัวนี้สัดส่วนนะปะสัดส่วนถ้าเราดูคุณดู buy คุณดู buy ค่อนข้างจะเห็นปะคนดู buy เนี่ยยังเดือดร้อนเยอะ คน sell กำไรปะดังนั้นคน buy กลุ่มนี้คน buy กลุ่มนี้คุณเห็นไหมคน buy กลุ่มนี้ มองว่าโอกาสที่จะดันราคาลงมา24ป่ะ24เนี่ย เนี่ยสมมุติว่า ถ้าเขาแตะหลักการใช่ป่ะ ตัวถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้สมมติว่าถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้ทำ SMR ตรงนี้ ทำ SMR หรือ SMR SMT ตรงนี้ correlate กับดอลลาร์ก็ได้ คุณเห็นว่าหนึ่งคนที่ buy ตรงนี้คนที่ buy ตรงนี้ป่ะสอง คนที่ buy แถวนี้เขาก็จะหายติดลบใช่ป่ะ คนที่ buy work เนี่ย คนตัวนี้ก็กดดัน คน sell ตัวนี้กดดัน แต่พอเห็นราคาตรงเนี้ยราคาหยุดไม่ไปต่อใช่ป่ะ หรือเป็นสัญญาณที่อาจจะเป็นไปได้ที่สัญญาณจะกลับตัวย่อตัวก่อน คุณจะเห็นว่าคนเนี้ยจากณปัจจุบันนี้ติดลบใช่ป่ะตอนเนี้ยพอถ้าราคามาถึงตรงนี้ เขาหายติดลบหรือติดลบน้อยลงใช่ป่ะ เขาเห็นว่าราคาจะไม่ดันไปต่อมันจะเป็นจังหวะแรกที่เขาสามารถ แก้ตัวติดลบเขาได้แก้ตัวติดลบเขาได้เนี่ย ถ้าผมเห็นตัว support ขึ้นมาตรงที่ ตัวเริ่มออกหรือสองถ้าผมเห็นมาอีกตั้งเทียนหนึ่งที่เห็นกลุ่มนี้เริ่มบอกผมมองว่ามันน่าจะเปิดจังหวะแรกสวิงแรกสวิงแรก จังหวะแรกน่าจะเปิดโอกาสผม sell ลงมาตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้น่าจะหนาขึ้นตัวนี้น่าจะหนาขึ้น นี่คือ เราดูเป็นจุดๆไปนะครับเวลาเทรดครับอย่าลืมว่าที่ผมบอกว่าแม้ว่าราคาวิ่งขึ้นอย่างเงี้ยแบบแม้ว่าราคาวิ่งขึ้นเนี่ย ตอนที่ราคาจะวิ่งขึ้นไม่จำเป็นต้องวิ่งแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งแบบนี้ใช่ปะเพราะว่าขาใหญ่เขาจำเป็นต้องเข้าตลาดเขาต้องการ liquidity เพื่อเข้าเพื่อออกเพื่อวางแผนในการเข้าออกใช่ปะคุณดูอย่างตัวนี้ป่ะอย่างเช่นตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้หลักการใช่ปะ สมมติว่าเขาจะ sell ใช่ปะ เขาจะ sell เขาต้อง sideway sideway เพื่อหา liquidity คือหาโดยสมมติว่าเขาจะ sell ตัวนี้ วิธีการทำอย่างเงี้ยทำให้เขา sell high ได้แล้วสอง sell high ได้ แล้วข้างล่างก็จะทำให้เขาปิดทำอะไรได้นี่คือหลักการออเดอร์นะครับ นี่เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกันนะป่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนกันนะป่ะ ถ้าเขามาอย่างเงี้ยทำให้เขาสามารถ sell high แล้วปิด ไปแล้วตัวนี้ถ้ามาทำอย่างนี้อีกทีก็ ไปอย่างนี้นั่นคือเวลาเทรดใช่ป่ะหา POI อ่านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การอ่าน structure liquidity สัมพันธ์กันแล้วก็หาพยายามหา trap trader คนที่อยู่ในตลาดหาตรงเนี้ยหาตรงเนี้ย หาตรงเนี้ยว่าคนที่เดือดร้อน เวลาคีย์ไป POI ตรงนั้นเป็นยังไงมีระดับความเดือดร้อนหรือถ้าเป็นคนที่กำไรเงี้ยคนที่กำไร ถ้าต้องคีย์ตัวนั้นจุดที่ POI ที่เรามองใช่ป่ะจุดที่ไอที่เรามองมันมีการออกก็ป่ะเงี้ยเราก็ดู นั่นคือเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราไม่เทรดคือ POI อ่ะเราใช้เพื่อโฟกัสว่าดู price การประกอบใช่ไหม แต่เวลาเทรดเราต้องดูราคาเลี้ยก่อนนะครับนี่คือมุมมองของทองเช้านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปรอวิดีโอใหม่ๆนะครับ